สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขาวันนี้มีพระดีๆเด็ดๆนะคะ พี่ขามาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไง ภาพไม่ชัด add ไลน์ทักหาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดค่ะพี่ประเดิมด้วยตะกรุดก่อนค่ะพี่นะคะ มาในรูปแบบนี้ไม่ทราบว่าหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาดอกนี้นะคะ พี่ขาดอกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่ขาดูทรงเหมือนเนื้อตะกั่วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่นอนค่ะ เพราะไม่แน่ใจเพราะว่าดูไม่เป็นเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ ดอกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อทบนะคะ พี่ดอกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อทบดอกนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาตะกรุดเก่าๆค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อทบนะคะ พี่ขาความยาวก็อยู่ประมาณนี้นะคะ พี่ขาถ้าเปรียบเทียบฝ่ามือค่ะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทเอ้ยขอโทษค่ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนนี้จะเป็นมีดค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขามาในเลื่อมกรอบอย่างนี้ค่ะ พี่จะมีอยู่สองห่วงค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นะคะ มีดหลวงพ่อเดิมอันนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนนี้ก็หลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะ พี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะ พี่ขาความยาวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ ความยาวก็จะมาประมาณข้อมือค่ะ พี่ขาจากฝ่ามือถึงข้อมือนะคะ พี่สภาพด้านในก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ พี่สภาพด้านในก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ พี่ขานะคะ พกพาเข้าป่าได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ พี่ขานะคะ ด้ามนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะ พี่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนนี้นะคะ พี่ขามาในกล่องค่ะ พี่ขาได้ทั้งกล่องเลยค่ะ พี่ปิดมีดไปได้กล่องด้วยนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ได้ทั้งกล่องอย่างนี้นะคะ พี่ขาไม่ต้องแปลกใจค่ะ พี่เพราะหนูเองก็ได้มาอย่างนี้เลยค่ะ พี่หนูได้มาแบบไหนหนูก็มาขายให้พี่ๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ขาแบบนั้นเลยค่ะ แบบที่ได้มาเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะคะ พี่ข้างในก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้พร้อมกล่องค่ะพี่ขาพร้อมกล่องพร้อมมีดขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ ได้ทั้งกล่องได้ทั้งมีดนะคะพี่ได้ทั้งกล่องได้ทั้งมีดนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะเนี่ยค่ะสภาพก็อย่างที่เห็นนะคะพี่ขาพ่อหนูเองก็ได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ เนี่ยค่ะอันนี้คือด้ามข้างในนะคะพี่อันนี้คือด้ามข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะด้ามข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะมีดค่ะพี่ขามีดพร้อมกล่องนะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อ่าถ้าเกิดพี่ปิดไปพี่ก็จะได้ทั้งมีดได้ทั้งกล่องอย่างนี้นะคะพี่นะคะได้ทั้งมีดได้ทั้งกล่องค่ะพี่ขาเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขอโทษค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขามีดพร้อมกล่องหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีดก็หลวงพ่อเดิมกล่องก็หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เพราะได้มาสภาพนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ขวาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่หนูก็ไม่เข้าใจว่าคนสมัยก่อนเขาเอาไปห้อยคอหรือว่าเอาไปทำยังไงเพราะว่าเนี่ยค่ะมันจะมีแหย่เข้าไปในรูนี้ค่ะพี่นะคะเพื่อแต่เหมือนห้อยคอหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ถ้าเกิดพูดผิดพลาดไปอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาดอกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ก็เป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจปู่สุขหรือหลวงพ่อเดิม แป๊บหนึ่ง เขาเขียนอยู่เนี่ย หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเดิมหรือเปล่า เนี่ยค่ะพี่ไม่ทราบอะค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่อันนี้นี่ไง หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะตะกรุดพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อกลวยค่ะพี่พ่อกลวยดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อกลวยดอกนี้นะคะพี่ขาจะมีตุ่มๆมีลูกอะไรเขาเรียกว่าอะไรหนูจำไม่ได้หนึ่งอันแล้วก็สองอันค่ะพี่ขานะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่จะมีรอยจานด้วยค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาเป็นสายคาดเอวหลวงพ่อกลวยนะคะพี่น่าน่าจะสายคาดเอวมากกว่าค่ะพี่ขาเพราะว่าเชือกยาวค่ะพี่หนูได้มาครบชุดอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดพ่อกลวยนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็ได้มาอีกแล้วค่ะพี่ขานะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาเส้นนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นลูกตุ้มๆอยู่ตรงนี้ฝั่งละสี่ลูกสี่เม็ดนะคะพี่ขานะคะแล้วก็เป็นของหลวงปู่เอี่ยมเหรียญปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นแหวนไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะแหวนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ แหวนนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะโอเคค่ะพี่ขาส่วนนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะพี่ขาเหมือนเป็นทรงปกโพหรือเนี่ยข้างบนเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ ตามภาพนะคะพี่หนูก็ได้มาสภาพนี้ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สองก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะสมเด็จองค์ที่สองห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญปู่เอี่ยมนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรเอ่ยหนูก็ไม่ทราบค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหมือนมีพระนั่งบนและมีปลาหรือเปล่าหนูมองเป็นปลานะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นพระอะไรเนี่ยเพชรบูรณ์วัดช้างเผือกค่ะพี่วัดเพชรบูรณ์วัดช้างเผือกสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ขารอห้านะคะพี่ได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะจะเป็นอีกฝั่งจะเป็นสมเด็จอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์ดำๆนี้นะคะพี่ขาเขียนว่าหลวงพ่อทบค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขาขุนแผนนะคะจะมีกระดูกหัวกะโหลกอยู่อุ้มเด็กอยู่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแม่ธรณีนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่นะคะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยรูป พระพุทธไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวปู่บุญนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญเจ้าสัวปู่บุญองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นปิดตาค่ะพี่ขานะคะปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะด้านหลังจะมียันนิดนึงค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ หนู หนู ซื้อซื้อข้าวเหนียวมาให้ด้วยนะ แล้วก็ เอาข้าวเหนียว เอามา เอาข้าวเหนียวไก่แล้วก็นั่นรวมกันห้าสิบบาท แล้วก็ข้าวไอ้ข้าวเหนียวปิ้งอ่ะบอกบอกเขาว่าเอาข้าว เอาข้าวเหนียวปิ้งที่เป็นไอ้ไส้เผือกอ่ะ ห้าสิบบาท ร้อยนึงสองอย่างร้อยนึงโอเคนะไปปิดประตูให้แม่ด้วย อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดหลังหนังสือหรือเปล่าอันนี้ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงปู่ทวดหลังหนังสืออันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เบี้ยแก้อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เบี้ยแก้ไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่เหรียญพ่ออีนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ เหรียญหลวงพ่ออีหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่พระกิ่งองค์นี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพระกิ่งเก่าๆขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่และตรงใต้ฐานจะมีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ได้มาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่ขาอ่าอีกอันนึงเป็นพิมพ์หนังสือแต่พิมพ์นี้หนูไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ทรงเหมือนเตารีดเลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้เป็นปิดตานะคะพี่ขานะคะได้มาแบบนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แป๊บนึงค่ะ ปิดตาอันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นปิดตาเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้ใช่หลวงปู่ทิมหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ จำไม่ได้แล้วค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาเนื้ออย่างนี้นะคะพี่ขาสวยๆอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ เอาผักบุ้งไปยังลูกผักบุ้งอ่ะ
ผักบุ้งอันไหน
เอาผักบุ้งไออันยาวๆอ่ะ
อ๋อ
ที่อยู่ในถุงผักอ่ะ
นี่นี่เนี่ยนะ
อ่ะ หนูเอาไปทั้งมัดหรือว่าคุณครูบอกว่าให้แบ่งไปยกไปทั้งทั้งมัดเลยก็ได้ ยกไปทั้งมัดเลย วันนี้เขามีการทำอาหารที่โรงเรียนลืมแล้วลืมมาผักบุ้ง อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะตัวนี้เป็นผ้าปิดตานะคะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตานี่จะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขานะคะจะมีรอยจานด้วยค่ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่รูปหล่อพ่อกวยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อกวยองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นพระเอ่อ พระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะใช่กิ่งไพลีหรือเปล่าหรือว่ายังไงค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อ ใช่พระชัยวัฒน์เขาเรียกว่าพระชัยวัฒน์อะไรจำไม่ได้แล้วค่ะพี่นะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะส่วนนี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาปิดตาแร่บางไผ่ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่สุขอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่เป็นเนื้อเขียวๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระหูยานค่ะพี่พระหูยานนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พระหูยานองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระหูยานค่ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงอ๋อนี่อีกองค์นึงแอบอยู่ตะกรุดบังอยู่ค่ะพี่ อันนี้เขาเรียกว่าหลวงปู่ดูหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ขานะคะใช่หลวงปู่ดูหรือเปล่าค่ะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดอย่างนี้ด้านหน้าก็ตามสภาพนะคะพี่เพราะว่าหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่เพราะว่าหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขา พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ อี พี นี้หนูไม่เครียดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ